มีคนบอกว่าสมาธิคือการรู้ทันวินาทีนั้น
ใช่
เออแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะผู้ฝึกใหม่บางคนอาจจะรู้ทันช้าหน่อย
อืม
อาจจะคิดไปไกลแล้วหรือว่าเผลอที่จะมีความคิดเดิมๆมันกลับเข้ามา
อืม
ซึ่งเดียเคยพูดเสมออะค่ะสำหรับในช่องเดียเนาะเวลาเดียทำคลิปต่างๆว่า ทุกความคิดของคุณส่งผลต่อสารเคมีในร่างกายแล้วแน่นอนทุกคนรู้ค่ะ
ใช่
ความคิดที่ไม่ดีมันนำไปสู่ความเครียด
ใช่
สร้างกรดสร้างฮอร์โมนที่ไม่ดีต่างๆในร่างกาย
ใช่
มันเป็นธรรมดาที่ร่างกายคุณจะอ่อนแอลง
ใช่ ใช่
และมันพานจะให้จิตใจแย่ตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการรู้ทันนะเดียเหมือนอย่างที่เดียบอกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องคิดบวกนะ
ใช่ อืม
ที่บอกว่าให้คุณฝึกอารมณ์ชูใจในที่นี้เนี่ย อารมณ์ชูใจหมายความว่าอะไร มันก็คืออารมณ์ยินดี อารมณ์ขอบคุณ รู้สึกซาบซึ้งใจกตัญญู
อืม
หรือว่ามองเอ่ออะไร สมมุติเราแค่มองต้นไม้ มองแมว มองอะไร เราก็รู้สึกว่า เออ มันน่ารัก มันคือเรามองไปในทางที่ดีอะค่ะ อันนี้คืออารมณ์ชูใจอยู่แล้ว
อืม
แต่เดียไม่ได้บังคับให้ทุกคนจะต้องอยู่ในอารมณ์นี้
อืม
หรือว่าฝืนตัวเองแม้กระทั่งตอนที่คุณเศร้า
อืม
สมมติว่าคุณเศร้าอยู่ คุณก็แค่รู้ว่าคุณเศร้าอยู่ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย
ใช่ คือรู้ว่าเศร้าอยู่นี่เก่งแล้วนะ เพราะคนส่วนใหญ่ที่เศร้าอยู่ไม่รู้
อืม ก็จะจมอยู่กับความเศร้า
ใช่
อืม
มัน มันหลงไหลไปเลยว่าความเศร้านี้เป็นเรา
ค่ะ
อย่างเงี้ยทั้งๆที่เราเศร้าได้ทั้งวันไหม
อืม อืมไม่อืม
ใช่ไหม ตอนคุณเดียเศร้าที่สุดในชีวิตอยู่กี่ชั่วโมงอยู่กี่วัน
ก็เยอะอยู่นะ
เออ
ตอนเศร้าสุดในชีวิตอะ
ตอนนี้หายยัง
หายแล้ว
เห็นปะ
เออ
เนี่ย แต่เราต้องมีสติไง แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเรามาฝึกสตินะ
ใช่
ดูช่องคุณเดียนะ ฝึกสมาธิอะไรเงี้ย ฝึกสติปุ๊บ พอเราเศร้าอยู่อะ เราจะ move on จากมันได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ เนาะ เดียถึงบอกว่าอย่าง อย่างอ่ะเดียยกตัวอย่างละกัน อย่างล่าสุดเพื่อนเดียอกหัก
อืม
แต่ว่าเพื่อนเดียฝึกสติมาตลอด
ครับ
เดียก็จะบอกเขาว่าเดียไม่ได้เป็นห่วงเขาเลยนะ
<coughs>
เออ เดียจะบอกเขาว่าเดียไม่ห่วงเลย
อืม
คือตอนนี้อ่ะรู้ตัวใช่ไหมอ่ะว่าตัวเองเศร้าอยู่เขาบอกว่าเขารู้แต่เขารู้สึกว่าเขาโอเค
อืม อืม เก่งมากนะ
เออแล้วเขา
อืม
เขา เขารู้ แล้วเขาก็บอกว่า เออ เขาอะยังโอเคอยู่เขาก็ใช้คำนี้
จริง
คือไม่ได้พูดว่าหายแล้วหรืออะไรด้วยนะเขาบอกว่าเขายังโอเค
จริง จริง
ก็เลยไม่เป็นห่วงเขาเลย แล้วก็บอกว่า เออ เราเชื่อว่าการฝึกสติมา มันคือการ มันเหมือน มันเหมือนการที่เดียฝึกวิ่ง เหมือนการที่เดียฝึกกล้ามเนื้อการออกกำลังกาย เดียมีการฝึกมาตลอด เมื่อวันหนึ่งเดียต้องไปเผชิญกับการวิ่งหลายโล แต่ว่ากล้ามเนื้อเดียแข็งแรงแล้ว เพราะเดียฝึกมานานแล้ว มันก็เหมือนกันกับการฝึกสติ ถูกไหมคุณวี
ถูก
เออ ว่าถ้าเกิดเราแบบฝึกแข็งแรงแล้วอะ
เมื่อเนี่ยคุณเดีย เตรียมมาแล้วนะ พอแผ่นดินไหวปุ๊บวิ่งสบาย
เออ วิ่งไกลเลยทีเนี้ย รอด
<laughs> ได้ใช้จริง
เออ
จริง
เพราะเราฝึกมาแล้วถูกไหมคุณวีเหมือนกับเรื่องสมาธิเรื่องสติก็เหมือนกันถูกไหมคะ
จริงจริงครับ อันนี้สมาธิคือผมสามารถพูดได้ว่าผมเจอกับตัวเอง
อืม
ไม่ได้ฟังมาอย่างเดียวทำทำได้ตัวทำด้วยตัวเอง
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมพอพอยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหม
เรื่องจริงเลยครับ เป็นเรื่องจริงเลย
ค่ะ
ผมเนี่ยฝึกสมาธิมาเป็นสิบปีแล้ว แล้วฝึกจนมันเป็นแบบนั่งเฉยๆเนี่ย มันจะกลับมารู้ลมอัตโนมัติแล้ว
อืม
อัตโนมัติแล้วปุ๊บ แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเวลาอุบัติเหตุน่ะมันจะเป็นยังไงอะนะแต่เราฝึกมาจนแบบ
อืมอืม
เหมือน
Accident ในที่นี้คืออะไร
คืออุบัติเหตุเหมือนแบบประสบอุบัติเหตุแรงๆหรือถ้าพูดตัวเองก็คือว่าตัวเองใกล้จะตุยอย่างเงี้ย
อืม หรือเกือบอ่าหรือเกือบ อ่าเกือบ
อ่า
เกือบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่เราจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนแบบ <coughs> เหมือนแบบอย่างกรณีคุณเดียไหมฝึกวิ่งมาแล้วพอถึงเวลาต้องวิ่งจริงโหฉุยเลยใช่ไหมไม่ต้องวอร์มไม่ต้องอะไรเลยวิ่งจัดได้เลยใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม อืม
สมาธิเหมือนกันนะครับอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวผมแต่มันต้องฝึกก่อนนะ
ค่ะ
อืมวันที่ผมประสบอุบัติเหตุรถอะรถชนหายไปครึ่งคันเลยนะ
อืม
เหมือนแบบเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี้ยตัวสั่นแต่ผมอะเหมือนนั่งสมาธิ
อืม
มันนิ่งปุ๊บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเรานั่งสมาธิเลย
อืม
อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญเลยที่แบบมันปัจจตังเขาเรียกว่ารู้เฉพาะตนอ๋อว่าสิ่งที่เราฝึกมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืมเหมือนตอนนี้อะสมมติว่าให้คุณเดียวิ่งเลยสิบกิโลตอนเนี้ยวิ่งเลยคุณเดียทำได้ไหม
ทำได้
เออผมทำไม่ได้อะเพราะอะไร
อืม เพราะว่าเดียฝึกมาก่อนเดียฝึกมาตลอด
เออ ใช่ผมไม่ได้ฝึกวิ่งสิบโลผมตายตายแต่โลแรกแล้วใช่ไหม
อืม เพราะฉะนั้นเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ฝึกเลย
ใช่ อืม
ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุในชีวิต หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่ต้องถึงขั้นแบบรุนแรงขนาดนั้น
ใช่
จิตใจก็จะถูกกระทบได้ง่าย
เอาแค่เศร้าเอาอกหักพอแล้ว
อกหัก
<laughs> ล่วงแล้วนะ
เอาจริงอกหักสำหรับแบบว่าคนที่ไม่ว่าจะทำงานเก่ง หรือเราอาจจะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ ว่าแบบ
อืม
โอ๊ยผู้หญิงเก่งทำงานเก่ง
อืม
เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อน เมื่อเจอมีปัญหาเรื่องความรักมักจะไปทุกคน
<laughs> อะไรนะโค้ดโค้ดลงไปเล็มยา
เออ เมื่อ เมื่อโค้ชลงสนามเองอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
เออ ก็จะแย่ทุกคนอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่
เออ นี่เขาบอกว่าสมาธิคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะพี่ตุ๊ก
ถูกต้องถูกต้อง
สวัสดีพี่ตุ๊กนะคะ
ถูกต้องเหมือนอย่างที่คุณเดียบอกว่าตามรู้ใช้คำนี้ก็ได้แค่แค่รู้ก็หมดทุกข์นะตามรู้แต่ส่วนใหญ่มันไม่รู้ไง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เออเหมือนปัญหาที่เราที่คุณเดียพูดอะอาการซึมเศร้าอะ
อืม
มันไม่รู้ไงใช่ไหมมันไม่รู้มันไม่รู้อะ
มันดึงออกมายาก
ใช่
เอาจริงนะคุณวีเดีย คือค่อนข้างจะเข้าใจถึงแม้ว่าเดียไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นซึมเศร้าที่แบบจะต้องแบบ
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากินยา
อืม
แต่เคยอยู่ในภาวะซึมเศร้าที่เกือบจะเป็นซึมเศร้ามาแล้วเพราะฉะนั้นน่ะจึงเข้าใจว่ามันยากมากเหลือเกินที่เราอ่ะจะรู้ว่าเรากำลังเศร้าอยู่นะ
อืมอืม
เออ และมันจะมาโดยแทบจะเรียกว่าเราจะเซอร์ไพรส์กับความอัตโนมัติของมันทั้งๆที่เรายังไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรเลย แต่ภาวะเศร้านั้นมันมาได้เอง
คือมันเด้งมาเศร้าเลยแล้วมันก็เป็นความรู้สึกเลยเหรอ
ลืมตาตื่นตอนเช้าเลยค่ะ
แล้วความรู้สึกเศร้ามาเลย
มาเลย
จุดเริ่มจุด
แล้วคือมันดาวได้เลย มันดาวได้เลยทันทีตั้งแต่ลืมตา
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ เดียเลยบอกว่าอันเนี้ยเมื่อเหตุการณ์หรือสภาวะเนี้ยมันมาถึงคุณจริงๆแล้วอะ
อืม
โดยที่คุณไม่ได้มีการฝึกสติมาก่อนอะ โอ้โห
ยาก
มันกว่าจะเอากลับมาได้มันยากมากนะคะ
ยาก แล้วตอนนั้นคุณเดียกลับมาได้ไงครับ
คือเดียฝึกอยู่แล้ว
เออ
แล้วเดียก็ยอมรับเลยว่าเหตุการณ์แบบอย่างนั้นในชีวิตอะเดียไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วเดียรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนัก และที่เขาพูดกันว่าซึมเศร้ามันเป็นแบบนี้เองเหรออย่างเงี้ยภาวะด้วยนะเออแล้วแล้วเราก็เลยรู้สึกเลยว่า โหเข้าใจแล้วว่าโอเคถ้ามันหนักมากกว่านี้อาจจะโอเคอาจจะต้องพึ่งยาเพราะมันเกี่ยวกับสารเคมีในสมองแล้ว
อืมอืม
แต่ถ้าเราอยู่ในระดับเนี้ยสำหรับเรายังว่าแรงแล้วแต่สติเองถ้าเราฝึกมานานนี่ก็คือยาแรงเหมือนกัน
ใช่
เออ
โหในกรณีของคุณเดียเนี่ยคิดดูนะขนาดฝึกมาแล้วยังเดินขนาดเนี้ยแล้วกรณีที่ยังไม่ฝึกอ่ะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหม
อืมใช่ หนักหนักใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ประมาทไม่ได้นะคะ
อืม ประมาทไม่ได้
ประมาทไม่ได้นะคือแม้กระทั่งเราไม่ต้องแบบ ทำสมาธิในรูปแบบก็ได้ไม่ต้องแบบว่าถึงขั้นว่าหลับตานั่งแบบที่เดียบอกทุกคนก็ได้นะแบบดรโจหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นนะดีแต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละเหมือนแบบทำอะไรก็
อืม ใช่ใช่
ก็เนี่ยให้เออ
สติรู้รู้ปัจจุบันอะจบเลย
ใช่
อืม
ก็คือให้อยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ
ใช่
จริงๆแล้วอะพอไม่ว่าเดียจะทำคลิปสมาธิออกมาแบบไหนก็แล้วแต่คุณวีเดียก็มาตกผลึกกับตัวเองได้ว่า
ครับ
จริงๆแล้วอะคีย์หลักของมันอะ มันคือความง่ายที่สุด
ใช่
ง่ายที่สุดแบบ
มัน simple มากนะ
มันไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเลยเพียงแค่ว่าคุณทำอะไรก็ทำอย่างนั้นอะ
ใช่ ใช่
สมมุติว่าแล้วให้ทำอย่างเดียวด้วยไม่ต้องทำเป็นเก่งทำหลายอย่างด้วย
ใช่ ใช่ใช่
เออไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยฝึกสมาธิมาแล้วเราสามารถ multifunction
no
ทำได้เยอะมาก
no no
ไม่ต้องเลยแค่ทำอะไรอ่ะให้รู้ว่าทำจริงๆอันนั้นอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ต้องท้าอย่างนี้ดีกว่าทำได้ไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
เออ
เอาแค่แค่ล้างจาน
ค่ะ
ให้รู้ว่าล้างจานแต่ทุกวันเนี้ยมันล้างจานมันคิดแล้ว
ใช
<laughs> ให้รู้ว่าล้างจานจบแล้ว
่ จริง
จบเลยเนี่ยเนี่ยคือสมาธิแล้วง่ายมาก
จริง
simple มากแล้วคุณจะมีความสุขมากๆอย่างคนที่ทำ เขาเรียกว่าฝึกสติอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะรู้เลยว่าความสุขเนี่ยโหง่าย
จริง
ง่ายมาก